สวัสดีค่ะ ช่อง เอส บี DIY วันนี้จะพามาสานปลาตะเพียนจากใบมะพร้าวนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีกรรไกร มีด ใบมะพร้าว แล้วก็ก้านมะพร้าวนะคะ อันดับแรกก็ตัดนะคะ ใบมะพร้าวเป็นสองเส้นค่ะ ตัดส่วนหางออกเล็กน้อยนะคะ เราก็จะได้ใบมะพร้าวสองเส้นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มพับปลาตะเพียนได้เลยนะคะ ก็จะใช้ความยาวด้านหน้าเนี่ยค่ะ ใช้ทางด้านที่กว้างกว่านะคะ ใหญ่กว่าไว้ข้างหน้าค่ะ แล้วก็ทำเป็นสองวงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำอีกเส้นหนึ่งอะค่ะ พับครึ่งนะคะ มาสอดเข้าในวงแรก แล้วก็คล้องในวงที่สองนะคะ เสร็จแล้วก็จัดระเบียบนะคะ ให้อยู่ลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็นำใบล่างนะคะ สอดเข้าไปในวงที่สองแบบนี้ค่ะ ดึงนะคะ ดึงเพื่อจัดระเบียบแล้วก็พลิกด้านหลังค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำใบมะพร้าวนะคะ สอง สองเส้นนะคะ ให้เป็นมุมขนานแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเอาเส้นด้านล่างเนี่ย สอดเข้าไปแบบนี้นะคะแล้วเราก็หันอีกข้างหนึ่งค่ะ ให้เป็นคล้ายๆรูปปลาแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับเส้นล่างนี่ค่ะ ขึ้นไปขนานแบบนี้นะคะ แล้วก็พับเส้นบนลงมาให้ขนานกับอีกเส้นแบบนี้นะคะ ก็จะได้เส้นขนานนะคะ สอง สอง เอ่อ สองเส้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พับพับเส้นข้างล่างนะคะ ลงมาแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะพับเส้นนี้นะคะ ไปสอดด้านล่าง ด้านในของ เส้นนี้ค่ะ ให้ทะลุไปด้านบนนะคะ ก็สอด เข้าไปแล้วเราก็พยายามดึงออกมาค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงจัดทรงนะคะ ระเบียบแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ ดึงทั้งสี่ เส้นเลยค่ะ แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่ง แล้วก็จะนำเส้นนี้นะคะ พับลงมาแบบนี้ แล้วก็นำเส้นนี้นะคะ สอดเข้าไป ด้านล่างนะคะ ของเส้นด้านในค่ะ แล้วก็ให้ทะลุออกมา ด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ จัดทรงให้สวยงามค่ะ ดึงดึงทั้งสี่เส้นนะคะ ให้เขามี รูปทรงสวยงาม แล้วเราก็จะตัดนะคะ ทำครีบค่ะ โดยหันครีบเนี่ยค่ะ ไป ทางด้านขวามือนะคะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำหางแล้วนะคะ หางเราอาจจะใช้ ใบมะพร้าวที่เราตัดทิ้งหรือว่าจะตัดใหม่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็สอดตรง ช่องนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกด้าน ทำหางอีกด้านหนึ่งค่ะ สอดช่องนี้นะคะ แล้วก็ มาทะลุช่องนี้เสียบไว้ซ่อนไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตัดตกแต่ง ทำหาง ของปลาตะเพียนค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ ปลาตะเพียนสาน จากใบมะพร้าวนะคะ เพื่อนๆจะนำ ก้านมะพร้าวมาแขวนแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มีความสุขทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะแบบ